สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มารีวิวผักชีลาวปลูกในกระถางให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามคักพี่น้อง งามเอเล่เลย เอเล่เลย เบิ่ง คำว่าเอเล่ก็คืองามแฮงล่ะพี่น้อง <laughs> งามแฮงเนาะ ถ้าได้เก็บค่ะ มา ป้าสิเอาไป มื้อไปหาน้องขวัญ สั่วฮอดวันเสาร์สิบ่อันเป็นดอกเต็มเนาะ นี่ บักถั่ว อ้าว บักถั่วใกล้สิติดดอกแล้วพี่น้องเบิ่งนะ ยายประดาสิให้เบิ่งช่อดอกเพิ่นพี่น้อง นี่ เห็นบ่น้อ นี่ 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 กำลังสิติดดอกแล้วจ้า สิได้กินอยู่ตัวไหนพี่น้อง เนาะ กำลังสิติดดอกแล้วจ้า ปลูกบักถั่ว <laughs> กับอันนี้อยู่ในกระถางเดียวกัน เดี๋ยวสิได้หลกผักชีออก ก็สิบ่ได้ปลูกให้เพิ่นนั่นได้กินอาหารหลายๆ ตอนเพิ่นสิเป็นหน่วยนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ